สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr.K วันนี้ครับด่านอีเวนต์ของ X นะครับได้มาแล้วครับซึ่งอีเวนต์นี้นั้น จะมีความยากนะครับอยู่ที่แมตช์ง่าย4ดาว แมตช์ยากอยู่ที่9ดาวนะครับซึ่งมันเป็นแมตช์ยากที่ มันไม่ใช่9ดาวอ่ะ <laughs> คือถ้าหากนะครับคุณไม่ได้เปิดกาชาใหม่ตอนนี้นะหรือคุณไม่มีตัวละครใหม่ๆครับอย่างเช่นไอ้เจ้าพวก6ดาวใหม่3ตัว5ดาวใหม่2ตัวเนี่ยถ้าหากคุณไม่มีนะครับ บอกเลยครับว่าด่านเนี้ยยากกว่า9ดาว เพราะด่านมันครับค่อนข้างจะอวยตัวละครใหม่แบบเยอะมากๆครับอวยทั้ง6ดาวใหม่อวยทั้ง5ดาวใหม่เนาะ ซึ่งด่านนี้ครับมันจะเป็นตัวละครครับบางตัวนะครับที่มันจะคูณแต้มนะครับซึ่งคุณสามารถเข้ามาดูได้ในทางของประกาศของเกมนะครับ กดเข้ามาครับตรงประกาศนะครับแล้วก็อีเวนต์นะครับ ลงมาข้างล่างครับนี่ครับมันก็จะบอกตัวคูณของ drop เนาะ ซึ่งทีมนะครับที่ผมใช้ผ่านนั้นก็เป็นทีมที่ก็ไม่ได้คูณของ drop เยอะ เพราะตัวใหม่ผมไม่มีถึงจะมีก็เหอะแต่มันก็ไม่ช่วยให้ผ่านด่านได้ก็เลยต้องใช้ทีมที่มันคูณเล็กน้อยแต่ก็ผ่านได้เนาะ ซึ่งด่านอีเวนต์นะครับมันเป็นด่านอีเวนต์เพื่อลงไปเก็บเต่าสีรุ้งนะครับ เก็บเต่าสีรุ้งครบก็จะได้ของรางวัลเนาะ ซึ่งของรางวัลนะครับก็มีมากมายเลยครับทั้งกุญแจเงินกุญแจทองเพชรรวมกันเนี่ย50เม็ดเนาะ ซึ่งรางวัลนะครับก็จะมีนี่นะครับ มีตัวละครของเจ้าเอ็กไหนว่านี่ไง มีตัวแดงครับตัวดงตัวแดงนะครับผงพวกเพชรนะครับ ซึ่งอีเวนต์นะครับมันจะแยกออกจากกันนะครับก็คือ quest จะมาวันนี้ถึงวันที่11เดือนหน้า แล้วก็ quest มาวันนี้ถึงวันที่28เดือนหน้านะครับซึ่ง quest นั้นวันนี้ถึง28นั้นของรางวัลมันก็จะน้อยกว่าวันนี้ถึงวันที่11นะครับ แต่ถ้าหากคุณต้องการจะผ่าน quest ทั้งหมดนั้นก็คือให้คุณเก็บเต่านะครับให้ครบ500ตัวนะครับ ครบ500ตัวปุ๊บคุณก็จะผ่าน quest ทั้งหมดนะครับทั้งวันนี้ถึงวันที่11วันนี้ถึงวันที่28ครบ500ตัวก็คือเสร็จทั้งหมดนะครับ ของแจกเยอะนะและด่านก็ไม่ง่ายครับไม่ง่ายนะ เรามาดูทีมกันเลยครับ แนะนำนะครับว่าด่านของ X นะครับอย่าใช้กัปตันเป็นสีเหลืองหรือม่วงนะครับ ถ้าหากคุณใช้นะครับมันจะทำการนะครับปิดแก้ว จำกัดไม้ตายได้แค่1ครั้งต่อ1 turn จำกัดการตีได้แค่4ตัวต่อ1 turn นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นทำให้คุณแทบจะผ่านไม่ได้นะครับ อย่าใช้กัปตันเป็นสีม่วงหรือเหลืองนะครับ ให้ง่ายๆก็คือให้ใช้กัปตันนะครับเป็นสีแดงเขียวหรือฟ้าเท่านั้นนะครับมันจะผ่านได้ง่ายกว่ากันเยอะมากๆนะครับ ทีมแรกนะครับก็คือทีมของไคโดครับไคโดไฮบริด6ดาวครับ ลูกเรือก็จะมีคิงนะครับคิง6ดาวไอ้5ดาวของกาชานะครับ อุซบครับ5ดาวของกาชาครับเอามาเพื่อล้าง buff เกราะนะครับ แล้วก็แม่เงือกนะครับเอามาเพื่อล้าง buff เกราะนะครับ5ดาวของกาชาครับ แล้วก็มิสเตอร์ซีโร่โคโคดานะครับตัวฟรีของ Treasure Map ซึ่งตัวนี้ครับค่อนข้างจะ สำคัญมากๆนะครับเพราะด่านนะครับเราต้องเปลี่ยนกัปตันระหว่างการเล่นนะครับ ซึ่งตัวละครที่สามารถแทนได้เนี่ยหลักๆก็คือจำอุติครับ อุติ5ดาวใหม่อันเนี้ยแทนได้เพราะมันอวยอุตินะครับ หรือจะเป็นน้องตายครับน้องตาย6ดาว6ดาวบวก พอได้ หรือจะเป็นตัวฟรีอย่างพีก้าครับพีก้า5ดาวสีเขียวของบอสนะครับ ตัวนี้ครับนี่ก็แทนได้ครับ หรือจะเป็นสโมเกอร์กับสโมเกอร์5ดาวของกาชาครับ ตัวสโมเกอร์หาสักครู่นะครับนี่ครับสโมเกอร์ครับ5ดาวของกาชาครับหรือถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นที่ เล่นมานานหลายปีเป็นผมนะ เอาตัวนี้แทนได้ครับ ตัวนี้ กราฟตัวฟรี ซึ่งเป็นตัวฟรีระดับของตำนานนะครับเพราะคุณต้องใช้เวลาของการเล่นเนี่ย นานนะ กว่าจะได้มานะครับ ทีมแรกก็มีประมาณนี้ครับเอ้ย support ลืมบอกครับ support จำเป็นนะครับ support ของไคโดครับก็คือไอ้เจ้านี่ครับ ซีซ่าคราว ซึ่งเอามาเพื่อทำให้บอสติดพิษนะครับอันนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ support ของคิงมีไว้ก็ดีนะครับ ทำการล็อกแก้วเนาะก็เป็นไอ้เจ้าเปโลตัวฟรีของ Treasure Map นะครับมีก็ดีนะ ส่วน support ของแม่เงือกนะครับเอามาเพื่อทำการเพิ่มค่าพลังเฉยๆนะครับเพื่อจะได้สีเขียวตีแรงขึ้นนะ ทีมแรกก็มีประมาณนี้ครับ มาลุยกันเลยครับซึ่งด่านเนี้ยมันโคตรยากเลยนะ มันอวยตัวใหม่แบบอวยมากอะอวยแบบโคตรๆอวยแบบไม่ลืมหูลืมตา <laughs> ถ้าหากคุณไร้ตัวใหม่นะครับมันค่อนข้างจะผ่านได้ค่อนข้างจะยากแต่ด่านนี้นั้นอยู่ตั้ง1เดือนเนาะถ้าหากตอนนี้ไม่ไหว รอกลางเดือนรอสิ้นเดือน คุณอาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะคุณอาจจะเปิดตัวละครได้ตัวละครใหม่ๆมานะครับ ไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยเล่นเนาะกลางเดือนสิ้นเดือนค่อยกลับมาเล่น ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าหากคุณขยันหน่อยจะเล่นแบบง่ายก็ได้เหมือนกันนะครับเล่นแบบง่ายเก็บเต่าเรื่อยๆก็ได้นะ ไม่ต้องรีบร้อนก็เก็บได้นะครับแบบง่ายก็ผ่านได้นะ ได้มันอวยแบบโอ้โหอวยแบบโคตรๆอ่ะ <laughs> เล่นสะพานยากเลยนะครับด่านเนี้ยถึงจะ เลขของหน้าด่านจะเขียนว่าแค่9ดาวก็เหอะ แต่เป็น9ดาวที่มันไม่ง่ายอ่ะ ถ้าหากคุณเปิดการชาร์จได้ตัวละครใหม่ๆนะครับมันก็ช่วยเหลือทีมได้ง่ายขึ้นเยอะนะ ถ้าหากไม่ได้เปิดแบบผมนะครับมันก็จะยาก มากๆ ของจริงนะครับก็คือกลุ่ม3ขึ้นไปนะครับมาของจริงครับ อุซบนามีนะครับสีฟ้าครับ เปลี่ยนกันทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วแพ้ทางสี แล้วก็ buff ช็อต1 turn แล้วก็สุ่ม buff เกราะนะครับสุ่ม buff เกราะนะครับระหว่างเกราะผ่าครึ่ง และก็เกราะสีฟ้า เกราะสีลุ้งผมยังไม่เคยเจอนะครับผมเห็นว่ามันสุ่มแค่2เกราะนะเกราะฟ้าหรือเกราะผ่าครึ่ง1 turn นะครับถ้าหากผ่านไปครบ4 turn turn 4นั้นจะเจอกับการ ปิดไม้ตายแล้วก็ทำการปิดกั้น skill ลูกเรือนะครับ5 turn นะครับ ระวังนะ พยายามตีให้ตายใน2 turn นะครับ2หรือ3 turn นะครับอย่าปล่อยไว้ถึง4 turn นะ ส่วนผมนั้น ตรงนี้ครับถ้าหากคุณยังไม่มั่นใจ ว่าคุณจะตีตายหรือเปล่านะครับคุณก็ รอก่อนก็ได้โดยการหาแก้วครับ พยายามหาแก้วตรงสีมาเนาะ ถ้าคุณมั่นใจแล้วจะกดตีจะกดล้างเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ turn 3ครับ turn เนี้ยต้องตีให้ตายแล้ว กดไม่ตายของแม่เงือกครับ และโจมตีไปครับ กลุ่ม 4 นะครับเจอกับจินเบโซโลกลุ่มยาก ใบกัปตัน7 turn ลดโจมตี5 turn เหลือ4 turn ใบกัปตันลดโจมตีเหลืออีกแค่4 turn นะครับ ก็ ตรงนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า โซโลมี2ชีวิตจินเบมี1ชีวิต จินเบถ้าคุณตีไม่ตายเลือดเหลือ 50% มันจะทำการดีดลูกเรือออก2ตัวแบบสุ่มนะครับ3 turn นะครับ ต้องตีให้ตายใน1 turn นะส่วนโซโลถ้าหากมันตายไปมันจะดีดกัปตันครับดีดกัปตันของเราออกไปนอกเกม5 turn นะครับ วิธีการแก้ก็คือหาตัวมาเปลี่ยนเป็นกัปตันซะ อย่างนี้ครับ นี่ครับเห็นไหม เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเอาไอ้เจ้าพีเคครับขึ้นไปเป็นกัปตันซะ ถ้าหากโดนดีดออกไปก็คือโดนดีดแค่ไอ้เจ้าไคโดโดนดีดแค่เจ้าพีเคนะครับพีเคโดนดีดออกไปนะ ไคโดก็จะไม่โดนดีดนะครับ แล้วก็ไม่ตายของคิง support ล็อกแก้วนะครับ แล้วก็ skill super card ของไคโด เปลี่ยนแก้ว skill ไม่ตายของไคโดครับ แล้วกดโจมตีไปครับ พอตายไปครับเกิดใหม่ครับ แล้วก็ดีดครับเห็นไหมครับมันดีดหายไปแล้ว มันดีดกัปตันนะครับกัปตันของเรานะครับหายไป5 turn ซึ่งเมื่อกี้นี้นั้นพีเคไปกัปตันเนาะพีเคเลยโดนดีดออกไปนะครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับ บอสใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยยากนะครับแต่ยากคือแค่รองบอสนะ บอสใหญ่ครับจะสุ่มเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีระหว่างแดงเขียวฟ้านะครับ ทำการครับเพิ่ม cooldown ของ skill นะครับเพิ่ม cooldown เพิ่มไป1 turn และก็จะล็อกไม้ตายนะครับของลูกเรือนะครับ1 turn กดเกรดนะครับเกรด2ครั้งนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้วิธีการแก้ก็คือหาตัวที่มี skill ติดตัวนะครับในการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายหรือหาตัวละครเอามาลดเวลาของไม้ตายเนาะ ซึ่งอุซบนั้น skill นั้นสามารถกันการเพิ่มเวลาของไม้ตายได้เนาะมันเลยไม่ถูกเพิ่มนะครับ และก็จะมี buff เกราะนะครับ buff เกราะซึ่งมันจะสุ่ม buff เกราะบางทีก็เจอกับ buff เกราะสีฟ้า บางทีก็เจอเกราะสีรุ้งเนาะ และก็จะมี buff ครับ buff ไม่ตาย6 turn นะครับซึ่ง buff ไม่ตายนั้น ผมใช้support ของไอ้เจ้าซีซ่านะครับทำการติดพิษนะครับ ล้าง buff ก่อนครับ แล้วก็ไม่ตายครับ แล้วก็ support ออกมาครับ support นะครับทำให้ครับศัตรูติดพิษเนาะ และกดโจมตีไปครับโดยที่ให้อาสีเขียวปิดท้ายนะ นี่ครับบอสก็จะติดพิษตายนะครับ support ซีซ่าสำคัญนะครับ บอสจะติดพิษตายนะ ทีม2นะครับเป็นทีมที่จะเอาคูณแต้มมากกว่าทีมที่1นะครับ กัปตันก็คือจะเป็น S นะครับคู่กับหนูยามาโตะ6ดาวครับ เพื่อนจะเป็นลูฟี่ limited นะ ลูกเรือก็จะมี3สาวครับซึ่ง3สาวครับหาตัวละครอะไรก็ได้ครับที่สามารถทำการล้าง buff ลดโจมตี4 turn เอามาแทนได้เหมือนกันนะครับ อุซบครับ5ดาวของกาชาครับตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ ทีมก่อนหน้านี้หรือทีมนี้ก็ตามครับทีมก่อนหน้านี้ครับใช้พิษในการจัดการบอส ซึ่งทีมนี้ครับใช้เผาไหม้ในการจัดการบอสซึ่งต้องเพิ่ม turn ก่อน อุซบเนี่ยทั้งล้างเกราะทั้งเพิ่ม turn ของบอสได้ด้วย ถ้าหากไม่เพิ่ม turn บอสตีเราตายก่อนที่จะเจอพวกพิษหรือเจอพวกเผาไหม้นะครับ อุซบสำคัญ แล้วก็ลูฟี่ limited 6ดาวครับเขียวครับ พีเคเหมือนเดิมครับ พีก้าสโมเกอร์ กราฟน้องต่ายแทนได้เหมือนกันนะครับทีม2ก็มีประมาณนี้ครับ ทีมนี้ใช้เพื่อนเป็นลูฟี่ limited 6ดาวนะครับซึ่งทีมนี้ การเล่นค่อนข้างจะง่ายกว่าทีม1มากๆนะครับแต่เวลาของการเล่นเนี่ยอาจจะนานกว่า1นิดนึง แต่ทีมนี้นั้นไม่ต้องใช้ support เนาะเป็นทีมที่ ไร้ support นะครับ การเปลี่ยนตัวของ S หนูยามาโตะของผมนั้นก็ค่อนข้างจะ จำเป็นสำคัญนิดนึงแหละ ถ้าหากเปลี่ยนตัวได้ตามผมนะครับมันจะกลายเป็นซูเปอร์เปลี่ยนตัวตอนเจอบอสใหญ่ พอดีนะ เปลี่ยนตัวครับครั้งที่1นะครับ แล้วก็กลุ่ม4นะครับเหมือนเดิมครับกลุ่ม3เหมือนเดิม ซึ่งทีมนี้ครับจะไม่มีตัวละครครับในการล้าง buff เกราะ ตอนกลุ่ม3นะครับซึ่งทีมนี้จะใช้วิธีการก็คือการดอง turn นะครับ ดอง turn ไปเราไม่ล้าง ดอง turn จนครบ4 turn นะครับพอครบ4 turn ปุ๊บเกราะจะหายไปแต่เราเจอกับการปิดไม้ตายแทนซึ่งปิดไม้ตายนั้น S กับหนูยามาโตะนั้นสามารถล้าง buff ปิดไม้ตายทั้งหมดได้10 turn นะครับเลยไร้ปัญหานะ เราไม่ต้องล้างเกราะ แต่เราดอง turn เอานะครับ turn 3ครับ เปลี่ยนตัวต่อครับ Turn 3ก็เหมือนเดิมครับตรง turn ไปครับ ของจริงคือตีตอน turn 4นะครับ turn 4ครับ turn 4เกราะหายไปแต่เจอการ ปิดไม้ตายครับ5 turn ปิดลูกเรือนะครับปิด skill ของลูกเรือนะครับ5 turn นะ turn 4ครับโจมตีได้ครับ แล้วก็รองบอสครับโซโล จินเบตนะครับ เหมือนเดิมครับใบกับตันลดโจมตี4 turn นะครับ กดเปลี่ยนตัว แล้วก็กดไม้ตายของลูฟี่ครับ ล้าง buff ใบกับตันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแก้วแล้วก็กดไม้ตายของพีเคครับ เปลี่ยนตัวขึ้นมาครับแล้วก็ไม้ตายของสามสาวครับ ล้าง buff ลดโจมตีนะครับ ตัวอะไรแทนก็ได้ในการล้าง buff ลดโจมตีเนาะแล้วก็กดโจมตีไปครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับ บอสใหญ่ง่ายนะครับไม่ยากหรอก ลืมไปมี2ชีวิต <laughs> ลืม แล้วก็บอสใหญ่ครับ X นะครับ สุ่มเปลี่ยนสีแดงเขียวฟ้านะครับซึ่งรอบนี้นั้นเปลี่ยนเป็น สีแดงครับ เพิ่มเวลาไม้ตายนะครับสุ่มเปลี่ยนแก้วมืดมนว่างเปล่าหรือระเบิดนะครับ กดเปลี่ยนตัวครับกลายเป็นซูเปอร์เปลี่ยนตัว แล้วกดไม้ตายครับ buff โจมตี ลูฟี่ buff เอฟเฟกแก้วเปลี่ยนแก้วนะครับแล้วก็ อุซบนะครับถ้าหากคุณไม่มีลูฟี่เองนะครับ ถ้าหากไม่มีลูฟี่เองหาตัวละครเอามา buff แล้วก็ เปลี่ยนแก้วตอนรองบอสได้เหมือนกันนะครับเอามาแทนกันได้นะ แล้วก็หาตัวละครที่สามารถล้าง buff ใบกัปตันบวกกับ buff ลดโจมตีเอามาแทนสามสาวได้เหมือนกันนะครับคือมันเปลี่ยนได้นะ อุซบครับ ล้าง buff เกราะแล้วก็เพิ่ม turn แล้วก็โจมตีไปครับ แล้วก็เจอไฟเผาครับตูม ประมาณนี้ครับทีมของการผ่านด่านอีเวนต์นะครับก็เป็นทีมที่ ผ่านได้แหละแต่อาจจะคูณแต้มได้ไม่เยอะนะครับเพราะ ด่านนี้มันโคตรอวยตัวใหม่เลยคือตัวละครที่มันเพิ่มแต้มของด่านนี้ส่วนมากนะครับ มันเพิ่มแต้มจริงแต่มันไม่ได้ช่วยให้การผ่านด่านได้ง่ายขึ้นเลยครับ การเล่นเลยต้องมีประมาณนี้เนาะก็เป็นอีเวนท์ที่ ยากก็ค่อนข้างจะยากนะแต่ถ้าหากคุณมีตัวละครใหม่ครบเนี่ยมันก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมกันดูเนาะซึ่งทีมอื่นๆนั้นในกลุ่มก็มีนะครับลองไปดูกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะสวัสดีครับ